ทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บรรยากาศยามแลงๆนะทุกคนหลังจากที่ฝนตกเช้านี้ ได้แล้ว ตอนนี้เรากำลังสิมุ่งหน้าไปเฮ็ดอัน ที่สามมังโม่เนาะ บ่ได้มันบ่เกิดเราก็จะหยอดสามไว้นะทุกคนแต่ว่าเรากาเบียร์ไว้แน่แล้ว แต่มันก็ยังบ่คักปานใดเนาะเราแต่ว่าขี้คร้านเอาใส่ถาดอะนะ ก็เลยสิเอาไปหยอดใส่ขุมเลยเนาะ ไปเที่ยวถ่ายกันเบิ่งจักเลี้ยวนี่แหละเนาะ มื้อนี้ก็สิตกกาเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ตกกาเด้อดักเด้อ
ไปได้รถไถสีแดงก็
ฮะ
มาดำมา
บ่มี ว้าว จานมานำกันเบิดคุโตเลยวะฮะ เฮ้ยสิไปไสน้อนี่เนาะฮะ ตอนนี้บักแจ๊กไหมฮะ เอาได้
แม่จะอุ้มมันมันสิกิน
ปะปะปงปงให้มันกลับเมื่อนะมันจะไปเหยียบเบียร์บักงูกู
เออ ไปมันมันสิกิน
เริ่มเนาะฝนตกแล้วทุกคนน้ำเต็มดีค่ะ หมู่เฮาก็กำลังเริ่มเป็นแน่แล้วแหละ กำลังปรุงเนาะบ่ได้มันบ่เกิดเฮาก็จะสาม
เป้งออกแน่นอนเด้อ เป้งมาใส่หนี
อีแป้งไปจะเอาบ่เอิ้นมาเล่นนำนี่
ตัวมันมันอยู่บ้าน
ฮะ
มันอยู่บ้านมันไม่ได้ออกมา เป้งแม่ตรวจนำ
เป่งจะได้กูโหลดเฮ็ดให้มันได้หลายไปจะให้กูเป่งนะ
นี่นะ เอามาใส่ที่นี่นะ โอ้ยนะ เอา ยิ้มเสียให้
ลืมเสียบไพ่บ่
เรายอก็เชื่ออีเลย
อืม ให้เลือกห้ากลอยู่บ่
เอื้อเขาไม่ได้เชื่อ
หลอดเข้ามาเลย ช่วยบ่รักช่วยบ่มะม่วงนี่
ใช่ป่ะ ยังไม่เห็นบ่นี่
อ้าวเดี๋ยวก่อน เอ้ย
ตัวนี้กำลังเกิด เอาอยากยังวะ เดี๋ยวไป
เจ๊เบิ้งอย่าบอกกัน เห็นบ่ทุกคน อืม นี่เนาะ
ห้องตัวนั้นห้องเตี้ยก็มึงหมดเลย
มามันสิเหยียบเห็นบ่
เดี๋ยวนะเกือบเลยเด้ ตัวนี้นะท่านเออ
อันนี้มันกำลังโผล่ขึ้นนี่นะนี่อันนี้
หยิบไว้
มันพอสามหรือบ่หลักกันนี่
ไม่ต้องสามัน เฮ็ดยังกับ เฮ็ดพีเบอร์
อย่าไปเห็นมันได้ตัวมันกำลังออกนะ
เออ เอาเฮ็ดพีเบอร์ออกเอาว่าคนละนั่งบัด ดีมันบ่เหยียบ
มาซ้อมด้วยนี่รัก มาทุกคนกำลังงามเลยนะกำลังงามกำลังงาม
อันเดียวบ่ ไอ้ต้น
กำลังงามเลยฮะ
อันเดียวบ่
เอามาเบิ่งดูหน่อยมัน เสียเบิ่งเหยียบ เหยียบเหยียบเสียเบิ่ง เหยียบยับออก
เอ๊ะไอ้ต้น
เอาในหนึ่งลงนี่นี่นี่ ใช้เบอร์จะลงลึกเลยเอาในหนึ่งนี่เห็นป่ะ
คุณไปห้าโมงนี่
เห็นป่ะทุกคนเบอร์
ห้าโมงอีกรอบ
เดี๋ยวเอาไปหมักไปนะ กล่องมันบ่โฟกัสเลยจ้ะ ผมใส่นี่นี่
ได้ตัวนี้ ไอ้ต้น
หืม
ตั้งนี่นี่
พี่พี่บ่บ่ เอาเลียนนี่ก่อน เกิดดีอยู่ตัวนี้เห็นป่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้ก็ใช่นี่นี่ เอามาในหนึ่ง เบิ่งเห็นป่ะ
เอาเสื้อเร็ว
ไม่ใช่ก็ปิ้นให้หางมันลงลง พยายามปิ้นให้มันหางมันลงลงได้นี่
ไอ้ต้นมันต้องใช่มันได้ในนี่ ไอ้ต้น
เป็นยัง
กำลังเกิด กำลังโผล่ กำลังโผล่อยู่เนี่ย กระโปงนะตัวนี้นี่
ใช้มันกำลังสิโผล่ลักใช้
นี่ดินี่ เห็นอยู่
อืม
ตัวนี้ตอนนี้ปู ตัวนี้นะตายแล้ว
เบิ่งซะก็เคลียร์บ่ถือบ่อน เอามาในหนึ่ง
อืมเลือกอะไรดีๆก็
เอาหางมันลงลุม
นี่นะนี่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 
เอามาใส่อีกดูให้รถเดี๋ยวมันนานเกิด
อุ้ย ดูสินานเกิดยังดิ เสื้อเลยเลย ต้องไหนตัวฉันได้เกิด นี่นะตายเรียบร้อยแล้ว ใช่มันจะตาย
อะไรมา จับดู
ประตูจับ
ให้ประโยชน์นะว่ามันเตะแห้งเลยนะ
ไอ้ตัวนี้
เสียเบิ้งอะบอก เสีย
นี่นะนี่กำลังแตกเคิร์ฟนี่ตัวนี้ นี่
ใช่
นี่
มันบ่แม่นนะมา
จำได้นะนี่
เออเสีย
ไอ้ตูดเอ้ยจะปัก
ยังกัดแล้ว ยังกัด ที่มีแม่งใหม่มาเดี๋ยวนะ
มึงย่างอยู่นี่เด้อมึงย่างอยู่นี่ไป
ใกล้
นี่นะ อันนี้มันเฮาตัวเฮาไปอบใส่กระติกประมาณสองคืนเฮามันออกงอกออกมาในนี้เฮาก็สามารถเอามา
มาอีออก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 
เอามาสามได้เนาะ เป็นครั้งแรกเลยครับผม
จาม
ไม่ตูด
สุดยอดมากครับสุดยอดมาก ใช้นี่ใช้ละ ปลูกกันศิวรักษ์ในสูงเนินเนาะ ไม่ว่านะมันก็ขี้ลายแต่ว่ามัน ตามใช่ไหม
ย่างมาเรื่อยๆแล้วนั่นแหละว่าอย่าหยุด
ท้ายติ กู
เวลามึงจะถามก็ได้กูลง
อ้าวแล้วกูเห็นเหรอ
เบ้เลยเลยเบ้เจัด
เบรกเบรก
น้ำมึงจะถามไปนั่งที่รอไปนั่งเนาะ
นี่เนาะตอนน่ะมันมันบ่มีเนาะทุกคนเนาะเราก็ปลูกใส่
มันบ่มีหยังว่าบ่นะ ปลูกลูกถม
ถม
แน่
<laughs> พวกหลักกัดแน่แน่แน่อยู่
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งไม่ใส่ปูปลา
ห่วย ใส่ปูปลาร้าเลยเช็ดจังได้จังได
ตำอีก
นะขอหยบ
เบิดระเบิดตูด
เต็มมือขนาดนี้ตื่นเต็มมือ
มึงเอาเบิดเลยในกระติก
ยัง มียังใส่
กูถ่ายแต่มึงเลยตอนนี้
ไอ้ตัวมึงบ่เอาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ หืมไอ้โตดพาห้องพามา
ผ้าห้องจะใช้ผ้าครึมเขาเอิ้นผ้าครึมนั่นน่ะ
โอ้ยค่อยๆรักเชื่อว่าไอ้พระอะไรยังฝน
จะมาปลูกหยังใส่
ฝนจิตก
เบิ่งนี่ได้ว่าอีหยังอือ
เบิ่งยังล่ะ
มันก็จับแน่นดีๆนี่ติ นี่มึงก็เบิ่งอยู่ในกล่องหั่น
เออก็เบิ่ง
ยับไปผู้ยับไปที่ไกลนี่
สิไกลๆนั่นน่ะ
นั่นละเออ แต่มันอยู่เล่นว่ายอยู่บ่เบิ่ง
นี่
เก็บก่อน นี่ละ เอาจิ้มลงไปชั้นหนึ่งนะ
อืม
จิ้มลงไปแล้วก็ป้อนลง
แดงขึ้นมานะ
ยังอีตัวนี้คือทมนี่นะ
ปลูกมันขึ้นนะ นำเฮ็ดมันใส่ นี่แม่นเป็นการ ปลูกแตงโมครั้งแรกของข้อยเนาะบ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะทุกคน เราก็ต้องทดลองเนาะ
เป็นก็ได้ปลูก
ในเบิ่งการสามเรากับศิวรักษ์เพชรสูงเนิน
เฮ้พอวะ
เยอะ
วางนี้ก็ใส่บ่
อืมเอาแดนขึ้นมาก่อนหมู่มัน
พายรถมันก็จะเบิ่งนะว่าสวนเฮาแคมทาง ปิ่นมันเห็นเด้อ
ฮะ ฮะ
ปิ่นให้มันเห็นรถนำ ว่าสวนเฮาอยู่แคมทาง อยู่วางกลางบ้านเหนือและใต้เป็น
ไปเป็นเรื่องเมืองลองกาซีในนั้นนี้เบิ่นเบิ่นบ่ผ่านหมู่ตุกดาโอนไว้ได้น้ำเป็นเรื่องงามบ้านเฮาเด่นเด่นทางอภินันแม่คิดค่า
น้องเงินสังกะสี มีน้องปูน้องปลาจนพ่อปลูกไว้
นั่นดอกไม้บ้านเฮือไรสีและยังมีต้นไม้ให้ยอนเสเป็นบ่สูงเจ้าเย็น ยังก็เวจะเส้นแก่ คนมักแวสวนไห้ของเฮา
ต้นไม้ ต้นไม้ต้นเฮา
แม่นแล้วอีเลยมันล้อมถือนะ คนบางเวสวนไห้ของเฮา
สวนไร่สวนนาหมู่บ้านเฮา
เขาบางคนอาจจะเอิ้นว่าซ้อมเนาะ บางคนอาจจะเอิ้นว่าสอบหรือว่า สอมหรือว่า บ้านเขาเอิ้นว่าสามเนาะทางอื่นก็จะเอิ้นว่าสอม
อันเรา
เอาไปบ่มไว้แล้วเราก็จะมานำมาสอบนะทุกคนนะมันออกงอกเลยเห็นบ่
โอ้
คอยก็ครั้งแรกลองเบิ่งเนาะ มาลุ้นนำกันว่ามันสิเป็นอะไรนะทุกคนนะมาลุ้นนำกันได้
เป็นอะไรก็
ถ้าฟังเบิ่งอีกประมาณเดือนหนึงว่ามันสิเป็นอะไร
ตัวนั้นเป็นอะไรนะได้มันสิไปใส่นี่
บอกมันคือไงว่าเนี่ย
ใครก็อยากว่าคุณกวนนี่ดอก
นี่เรื่อยๆเด้อหลาย
ไงเร็วๆในเด้อมื้อนี้มื้อนี้จนหอนมื้ออื่นให้มัน เร็วๆในเด้อ
ความเกิดของมันประมาณอยู่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะตัวนี้เนาะ แตงโมนี่พันธุ์พันธุ์มันเกิดประมาณ เกิด ผู้เข้าก็จะว่า คน คนกายทางมาก็จะสงสัยว่าเราปลูกหยังเนาะก็จะว่าเราปลูกข้าวเนาะ เพราะว่าบ่มีเขตนี้เขตก็บ่มีไผปลูกแตงโมเลยเนาะมีข้อยผู้เดียวที่แบบว่าต่างหมู่แน่นะ เขตนี้บ่มีไผเลยนะทุกคนเนาะ มีแต่เราผู้เดียวที่เฮ็ดต่างหมู่เนาะ
เราจะตั้งมือว่าตั้ง
หน้าฝนมันบ่ค่อยมีไผเฮ็ดแถวนี้เนาะนอกจากว่าเกี่ยวข้าวออกแต่ไร่นาก็เจ้าจั่งจะปลูกเนาะแต่นี่ข้อยเฮ็ดเป็นคนแรกเลยเนาะ
ห้วยโจด นัดนี่นะ มันไปตั้งโลกก้อนเจ้าเลยได้นี่
ใช่เด้อใจเย็นใจเย็น
มาเลยเด้อ
ตั้งโลกว่ะ ไปไสไกลแท้
ห้อยคราวนี้เนาะจะเตือนลงเลยติ คราวนี้ค่อยมา ขุดออกนี่มันเป็น ให้น้ำมันไหลออกเนาะ แตงโมนี่เป็นพืชที่แบบว่า มักความชุ่มชื้นแต่ว่ามักบ่มักแฉะทุกคนเนาะแฉะก็คือแบบว่าน้ำค้างแบบว่า อ่ามันมันอยู่ได้บ่มันบ่ได้มันอยากตายเนาะแบบนี้เนาะแต่ว่ามันมักความชุ่ม แต่ว่าบ่มักความแฉะเนาะเข้าใจแนวนั้นนะประมาณนั้นเนาะหลังเนาะ ที่เวลาคนที่ปลูกไว้แต่ว่า
ข่าวประเทศเขาน้ำเงิน
เออที่แรกมันคือเนี่ย
ขอไปหา
ที่แรกมันจับกล้องมันคือเลยมันคือ มันบอกมันโป่ง
ใส่แล้วนะ
เออมันก็เฮ็ดดีๆให้มันหักนะ เห็นบ่ทุกคนตัวนี้งามดีเนาะแหลมเนาะเห็นบ่ นี่นี่นี่ แต่มันงามแน่นี่นี่ชื่อว่าสมบูรณ์เนาะใบมันใหญ่นี่นี่ทุกคน มันเกิดมาเลยใบใหญ่นี่ อีกประมาณ ห้าหกมื้อข้อยก็สิมา ฉีดยา ป้องกันบ่ให้แมงไม้เข้าเราต้องฉีดก่อนนะบ่บ่ต้องท่าให้แมงไม้กินเราต้องฉีดก่อน ถ้าให้มันกินแล้วเราจั่งแก้ไขปัญหามันค่อนข้างจะ ยากเนาะ เราต้องแก้แต่เอาแต่เราบ่ต้องไปแก้ปลายเหตุเนาะ
โจด นี่นะนี่ตัวนี้นี่ค่อยลองมันก็
มันเตือนเนาะ
ลองมันขอบขอบนี่ไหมตอนไม่ได้ออกหายใส่ซองไปเลย
เอาฝนตกมาแล้วเนาะ
อือ ฝนตกเด้อทุกคน
งอนได้ฝนงอนได้ ฝนงอนนี่บ่ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะทุกคนตอนนี้ฝนกำลังตก ตกว่างนั้นฝนนี่ มันมาบ่ฮอดเฮาเนาะฝนเนี่ยมันตกว่างให้หน้าแม่นบ่ เชื่อบ่แล้ว
เชื่อ <laughs> บ่เชื่อดอก <laughs>
เอ้าก็เบิ่งตินะฝนตกแต่ว่านั่นนะให้บ่มีนิดเดียว
เนี่ยไอ้โตดมันตกที่หัวข่อยเลยตัวนี้น่ะ
บ่มันตกเริ่มตกใส่หัวมันแล้วบ่
เริ่มเริ่มตก สั้นเหรอ
ฮะ ฝนตกแล้วบ่ล่ะ ไอ้ว่านั่นเด้อ ศิวรักษ์นี่เริ่ม ศิวรักษ์เกิดสูงเนินนี่เริ่มเฮ็ดเป็นแล้วนะทุกคนเนาะสอนบ่ยากเลย เอาเลยมันเป็นมือกลองให้เราถือว่าสมบูรณ์ หือ
เฮ็ดเนี่ยเลย
ยาวเลยนี่ได
เฮ็ด เฮ็ด เลยรถมันบ่อยู่นี่ก็ไป
ง่ายๆได้บ่ เดี๋ยวถ้าว่ามัน มันถ้ามันมันขายได้มึงจะได้หยังล่ะ
เราจังเต็งหรอกว่ะ
เดี๋ยวจะเอาแพงกว่าที่ทำสี่ห้าพันกูจะซื้อให้ได้อยู่
สี่ห้าพันก็ สองหมื่นไป
อืม
บาด
ได้อีดอก
ก็ได้ก็ได้
ดุดได้
บ่ต้องซื้อให้มันไอ้โตด
เอาพ่อได้เฮ็ด พ่อได้นั่นเฮ็ด
อืม
ต้องเอาไปเสียเงิน สองหมื่นไปโลด
บ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวใดนะทุกคน บ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวใดก็ต้องลองเบิ่งเนาะถ้าว่าเราบ่ลองเราก็บ่รู้เนาะ เราต้องเป็นคนแรกที่บุกเบิกแค่นี้เนาะ เพราะว่าข้อยก็มีประสบการณ์ที่ปลูกมาอยู่
มันเฮามันอยากไปไปทางหุ่นไหม
กินไปใส่รถไปเลยเด้ยืนอยู่หั้นแล้วมึงครับ ยืนอยู่หั้นแล้วบ่ต้องตามเข้ามา อยู่ไสนี่ล่ะมึงคือบ่ปลูกว่าง
มันเดิมไม่ได้ไอ้โตด
มึงปลูกใช่แล้วบ่ล่ะ
หายังใส่ พูดได้ มันนำไปรถในตัวตรงข้ามมือ
ฝนฝนตกเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เนาะ นี่ ฝนกำลังปกปกเปกปกปกเปกอยู่ คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะทุกคนมื้อนี้พามาอันเบิ่งวิธีการสาม สามในหมังมูของเราเนาะ ฝนตกเลยสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะหรือว่าแข่งปลูกเลยบ่ล่ะ ปลูกปลูกให้มันแล้วเนาะปลูกให้มันเบิดในในในมันก็ยังบ่หลายปานใดเนาะเพราะว่าข้อยเอาไปใส่ถาดไว้นำนะ
ไอ้ตัวปูข้องให้มันสุดข้องตัวนั้น
เออเออโอเค ปลูกนี่แล้วก็ไปเฮ็ดหัวไฟฟ้าซอยกันเด้อไปเอาผูกกระทุงซอยกันเด้อผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็ขอขอบใจหลายๆเนาะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งวิธีวิวิวัฒนาการสวนสวนแตงโมเฮาว่ามันสิไปฮอดไสเนาะ ก็อย่าลืม ฝากติดตามไว้เบิ่งนำกันว่าข้อยสิรอดหรือข้อยสิร่วงก็จั่งใดก็ ติดตามนำกันนะทุกคนนะขอขอบใจหลายๆขอขอสวัสดีทุกคนครับ แล้วแล้ว แล้วแล้วเว้ยฝนสิตกแล้ว ไปไป ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว